ไฟป่าเกิดขึ้นที่ใดก็จะเผาทำลายทรัพยากรธรรมชาติของป่าและสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ให้สูญสลายไป ไฟป่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
สาเหตุของการเกิดไฟป่านะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดย2สาเหตุหลักๆก็คือว่าเกิดจากธรรมชาติซึ่งได้แก่ กิ่งไม้เสียดสีกันจนเกิดความร้อนมากพอนะครับแล้วก็หรือว่าเกิดจากฟ้าผ่าและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจนะครับหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาไฟป่าขึ้นมา ครับสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับเราไม่พบสาเหตุของไฟป่าที่เกิดจากธรรมชาตินะจากสถิติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่ง มีสถิติการดับไฟป่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 จนถึงพ.ศ. 2551 พบว่าเกิดไฟป่าทั้งสิ้น 159,000 ครั้งนะครับ มีอยู่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งฟ้าผ่าลงมากระทบกับต้นไม้แห้งและเกิดสะเก็ดไฟตกลงมาที่พื้นแต่ไฟนั้นก็ไม่ลุกลามนะครับทั้งนี้เนื่องจากในประเทศไทยเรานะเวลาที่เกิด ฟ้าผ่านี่มันจะมาพร้อมกับพายุฝนฟ้าคะนองนะฮะความชื้นจะสูงมากซึ่งไม่สามารถทำให้เกิดเป็นไฟป่าลุกลามไปได้นะครับ ดังนั้นนะฮะไฟป่าที่เกิดขึ้นทั้งหมดในประเทศไทยนะครับผมขอยืนยันว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับทั้ง 100% นะครับทั้งนี้เนี่ยฮะอาจจะเกิดจากการกระทำโดยตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะก็เป็นได้นะครับโดยที่สาเหตุใหญ่นะของการเกิดไฟป่าก็คือเกิดจากการเก็บหาของป่านะครับถึง 37% อย่างเช่นประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ป่านะครับเข้าไปนะครับเก็บหา ไข่มดแดงนะครับหรือว่ารังผึ้งนะฮะต้องใช้วิธีจุดไฟหรือ โดยพื้นที่ทั่วไปเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าจุดไฟเผาป่าเนี่ยจะเป็นการเร่งทำให้ผักหวานใบพลวงหรือว่า เห็ดชนิดต่างๆเนี่ยเติบโตงอกงามได้ดีขึ้นครับ การล่าสัตว์ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟป่านะครับถึง 20% โดยวิธีการไล่ ล่าสัตว์ที่ใช้ไฟเนี่ยฮะเขาจะจุดไฟเพื่อไล่ให้สัตว์ออกจากที่ซ่อนนะครับแล้วก็จะมาดักยิงสัตว์นั้นอีกทีหนึ่งซึ่งเราเรียกวิธีการนี้เนี่ยว่าการไล่เหล่าครับ ครับสำหรับเกษตรกรซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ติดกับพื้นที่ป่านะครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเขาจะต้องเผากำจัดวัชพืชกำจัดตอซังแล้วก็เศษสิ่งเหลือ ทางการเกษตรเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกในฤดู ฝนต่อไปนะครับทีนี้หากไม่ได้ควบคุมดูแลเนี่ยไฟนั้นเนี่ยก็จะลุกลามเข้าไปไหม้ป่าซึ่งเป็นสาเหตุของไฟป่าถึง 17% นะครับไม่น้อยเลยนะครับนะฮะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยฮะยังมีการตั้งจงใจลอบวางเพลิงนะครับคือเผาป่าเพื่อให้หมดสภาพป่าแล้วก็จะได้เข้ายึดครองพื้นที่นั้นต่อไปหรือในบางครั้งเนี่ยฮะชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับกุมเนื่องจากการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะก็จะใช้วิธีการแก้แค้นง่ายๆนะครับโดยการจุดไฟเผาป่า ครับยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จุดไฟเผาป่านี้โดยไม่ตั้งใจนะครับแต่ว่าจะเป็นความประมาทเลินเล่อครับอย่างเช่นเข้าไปในป่าแล้วต้องก่อกองไฟเพื่อหุงหาอาหารหรือให้ความอบอุ่นในช่วงตอนกลางคืนนะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะจากไปโดยที่ลืมที่จะดับไฟนั้นนะครับก็ทำให้เกิดเป็นไฟป่าได้ซึ่งไฟป่าที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อเนี่ยมีประมาณ 4% นะครับ ครับและยังมีไฟป่าอีกส่วนหนึ่งซึ่งทางราชการเนี่ยฮะเรามีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะสรุปลงไปได้อย่างชัดเจนว่า จุดไฟเผาป่าครั้งนั้นเนี่ยฮะด้วยเหตุผลใดแต่ว่าแน่นอนฮะเกิดจากคนจุดนะครับจะมีประมาณ 13% ครับแล้วก็ไม่ว่าไฟป่านั้นนะฮะจะเกิดจากการจุดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือว่ามันนำความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับมาต่อทรัพยากรป่าไม้สิ่งแวด